35ยิ่งหนักเข้าใหญ่ 35.8
จึงขอเชิญท่านประธาน มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัย ให้ ล้นผ่านอาคารระบายน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎร จึงได้มีกิจกรรมทำความสะอาด
Big Cleaning Day แล้วก็ Kick-off การใช้สารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นเหม็น จากทุกภาคส่วน วันนี้สถานีเอ็มผมก็ขอให้เขาทำให้มากที่สุดครับขณะเดียวกันก็ฝากทางพดเนี่ย น้ำลดแต่ว่าไม่ได้แห้งนะครับยังขังอยู่เนื่องจากรอการระบายก็ทำให้เกิด เน่าเสีย
เป็น มอบให้เบื้องต้นนะครับส่วนจำนวนเดี๋ยวทาง
มันไอ้นู่นไอ้ที่ดูดมันติดดิน
อ๋อเอออย่างงี้ดีนะ
แน่นอน
<laughs>
เอาเบียร์เลยครับ
สนุกสนุก
โอ้ยโอ้ย เบียร์เลยครับเบียร์เลยครับ
สนุกไหม เดี๋ยวครับ
เอาละครับเอา3 2 1ครับ
โอเคครับ
โอเคครับนายโอเคครับ
1 2 3 โอเคครับ
ค่อยจะล่วงลงไปกันนะ โอเคครับ อะไรครับอะไรครับ
ไปนู้นเหรอ
ฮะ
กรมจังหวัดเหรอ
ทำข่าวทำข่าว
โดนมากคุณยายก็
มาก
คนลูกไปอยู่ไหนกันครับลูก ที่ไหนที่เมืองหรือต่างจังหวัด สังคมก็ไปใน
ท่านรอง มาถ่ายรูปด้วยกันนั่งเรือเนี่ยน้ำแค่นี้เนี่ย เอาเรือมาจอดตรงนี้เนี่ย
เนี่ยนะ
หมดนี่แหละเดี๋ยวเอาเลี้ยงคณะนี่แหละ เท่าไหร่เอาดูไว้หน่อยอยังเขาขาดทุนนะ